ว romantic comedy ครับ Coming of Age ย้อนยุค อารมณ์แบบ My Precious อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากไปดูครับเรื่องขอ mark ไว้หนึ่งเรื่องว่าเรื่องเนี้ยมึงไม่ว่างก็ต้องไปดูกับกู
เออแป๊บนะ มึงรู้ใช่ไหมว่ารอบสื่อเราต้องไปดูด้วยกันน่ะ
รู้ครับ
มึงรู้ใช่ไหมว่าเราต้องไปด้วยกันอยู่แล้ว ครับเราเราไม่ได้มาขายของเลยนะครับว่า My Precious เดี๋ยวเราจะเข้าปีนี้ไม่ไม่ไม่ได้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 ขายของ
อ่า ใช่ไม่ไม่ได้ขายไม่ได้ขาย เป็นแค่อยากดู
ครับคิดว่าคิดว่าทุกคนน่าจะได้ดูในปีนี้แน่นอนครับผม
ใช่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 
ใช่ครับคิดว่าเออรอดูนะครับผมฝากด้วยครับ
เออ โอเคจบเดียวรู้เรื่องนะครับถ้าชวนกันค่ะถ้าชวนกันไปทำกิจกรรมแบบลุยแบบ
ครับผม
adventure จะชวนกันไปทำอะไรครับนะครับเดี๋ยวถามน้องณนนท์ก่อนเราไปทำอะไรกันดีนะ
โกคาร์ทครับ
อ่า
โกคาร์ทครับ
โกคาร์ทอีก
ใช่ครับ
อ่ะ
ได้ครับ
อันนี้ adventure พอไหมฮะ
อะไรนะครับ
adventure พอไหมครับ
แล้วแต่เลย
เอานี่ดีกว่า
อะไรนะ อืมไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยินนะต่อเลยเพื่อนเอาเลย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 ต่อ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  run ไป run ไป
เอาเอาคำถามว่าอะไรนะ ว่าจะชวนกันไปทำอะไร
คำถามคือถ้าชวนไปทำกิจกรรมแบบลุยๆ
และชวนแล้วเขาไปหรือเปล่า
เออ
ถ้าชวนแล้วเขาไม่ไปก็เป็นบันจี้จัมป์เพราะว่าเขาไม่ยอมไปกับผม
เออทำไมอ่ะ
<laughs> เอานี่เอานี่เอานี่ขี่รถ buggy ในป่า รถ buggy อารมณ์แบบรถลุยป่า ขี่ในป่า
ไอไอเอ ที วี อะไรเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ เอ ที วี แต่เป็นรถเอ
ไอคล้ายๆรถจี๊ปอะเหรอ
ที วี มันจะเป็นเหมือนมอไซค์
อ่า
แต่ buggy เป็นรถ
อ่าฮะ
รถแบบรถแบบ four wheel อะ
อ่า
ในป่า
โอเคเห็นภาพได้
นั่นอะไรประมาณนั้นน่าน่าจะน่า
ได้ได้ได้
อ่ะไปด้วยกันได้
สนุกอยู่
ครับครับ
ไปด้วยกันได้โอ
ครับ
ครับผม
เคค่ะถ้าเปรียบอีกฝ่ายเป็นดอกไม้อ่านะคะจะเปรียบเป็นดอกอะไรเพราะอะไรอ่ะเราถามน้องโอมก่อน <laughs> โอมบอกผมอีกแล้วเหรอ <laughs> เปรียบเป็นดอกอะไรดีให้น้องณนนท์
เป็นดอกทานตะวันแล้วกันครับ
ทานตะวัน
ก็มีความเบ่งบานแล้วก็เท่าที่ผมจำได้คือเพื่อนเคยตอบว่าทานตะวันด้วย ใช่ไหมคุณเคยตอบว่าถ้าสมมติว่าเป็นดอกไม้ได้ก็จะเป็นทานตะวัน
อ่า ครับผม
ครับผมทานตะวันครับ
ทานตะวันครับน้องณนนท์ครับเปรียบดอกไม้ครับผม
มันแย่งผมตอบ
<laughs> พี่จิขอโทษนะ
ไม่ไม่ไม่เอาดอกหน้าวัวในซีรีส์นะ
ไม่คือผมก็รู้สึกว่ามันเป็นดอกทานตะวันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นคนแบบ energy เยอะมันเป็นคนแบบเรียกว่าอะไรอ่ะก็เหมือนที่ทุกคนรู้กันมันก็มันคล้ายๆหมาโกลเด้นอ่ะมันก็แบบว่าชอบไปเล่นกับคนนู้นชอบแบบ
อ่า
energy เยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่
ก็คือเป็นดอกทานตะวัน
ใช่ครับผม
อ่ะทั้งคู่เลยน่ารักมากนะคะอ่ะเดี๋ยวไปต่อนิดนึงนะคะอยากให้ทั้งคู่บอกรักนะคะโดยที่ไม่มีคำว่ารักหนึ่งประโยคแต่ว่าอย่างนี้จะบอกกันเองก็ได้นะคะหรือว่าบอกแฟนคลับที่นี่แล้วก็อยู่ทางบ้านก็ได้ครับนะครับเดี๋ยวให้น้องณนนท์ก่อนครับผม
ครับผม อะไรนะ
<laughs> เอาซึ้งๆเด้อ
อย่ากดดันเพื่อน
เอ ย
ยินดีที่ได้รู้จักและโคจรมาเจอกันครับ
โอม โอมครับ คือ ออกมาแค่ไม่ประโยชน์ไม่ประโยชน์แต่ขนลุกเลยอะ โอมต้องขนลุกยิ่งกว่านะ ต้องยิ่งกว่าโอม <laughs> ขอหนึ่งประโยคครับ
คิดถึงจังมาหาหน่อย
โอเค โอเค ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆ น่ารักมากๆ ขอบคุณครับนะครับนะครับอ่ะไปต่อนิดนึงโอ้โหใจรัวมาก หัวใจรัวมาก ให้กำลังใจน้องๆทั้งสองท่านอย่างรุนแรงมากนะครับอ่ะไปต่อครับ ถ้ามีโอกาสพาแฟนคลับไปเที่ยวได้หนึ่งสถานที่